พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปรร้านที่ 2 ครับ ร้าน Kappou Nihon นะครับ สาขาพระราม 2 ครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเรา อิ่มอร่อยกับเมนูซูชิหน้าใดก็ได้ 2 แถม 1 ไปเลยครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2566 ครับผม โปรโมชั่นหลักของทางร้านนะครับ เมื่อไปอิ่มอร่อยที่ Kappou Nihon สาขาพระราม 2 รับทันทีส่วนลด 10% เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ใช้ได้เฉพาะสาขาพระราม 2 เท่านั้นนะครับ
ใครที่เป็นสายอิซากายะแล้วยังไม่เคยมาโดนร้านนี้ถือว่าพลาดมากมาเริ่มต้นความฟินเลยฮะเมนูแรกยากิเมนูเสียบไม้ย่างกับราคาสุดว้าววากิวยากิด้งตัวเนื้อวากิวสดๆครับย่างมาบนเตาถ่านหอมๆวางบนข้าวอบสูตรพิเศษเนื้อฉ่ำๆฟินจนต้องลองขอชีวิตเลยครับฮิตสึมาบูชิครับข้าวทรงเครื่องหน้าปลาดิบเกรดพรีเมียมที่ประกอบไปด้วยแซลมอนฮามาจิเอ็นกาวะคิเมไดมาไดชิมาอาจิโอโทโร่ชูโทโร่อากามิอิกุระอูนิซากานะยูสุนาเบะปลาสดหม้อไฟยูสุครับน้ำซุปยูสุสูตรเฉพาะของทางร้านกับปลาสดๆกับชุดข้าวต้มที่จัดเซตมาอย่างลงตัวสุดๆเลยครับกิวทังยากิเป็นลิ้นวัวย่างถ่านโดยทางร้านเลือกใช้ส่วนโคนลิ้นที่มีความนุ่มโรยเกลือทัฟเฟิลและบีบมะนาวเพิ่มความอร่อยอีกด้วยคูชิคัตสึเมนูชุบเกล็ดขนมปังจิ้มกับซอสสูตรพิเศษทานคู่กับผักสดยืนหนึ่งความฟินเลยครับยาวระคารายนาเบะแกงกะหรี่หม้อไฟครับที่มีให้เลือกทั้งเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นทานร้อนๆคู่กับข้าวญี่ปุ่นบีบมะนาวลงไปบนข้าวเพื่อเพิ่มความฟินแบบตัวแม่นั่นเองครับ
เซตซาชิมิรวมทาเกะซาชิมิซูชิรวมชุดกลางอูเมะซูชิปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มบลูเบอร์รี่ซาวาพีชซาวาและทางร้านยังมีบริการเกี่ยวกับม้าแบบครบวงจรอีกด้วยมีทั้งสอนขี่ม้าและก็รับเลี้ยงม้าอีกด้วยนะครับ
ไปอุดหนุนกันครับกับร้านนี้ครับ Kappou Nihon Rama2 นะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราไปถึงที่นั่นสั่งซูชิหน้าอะไรก็ได้ ซื้อ 2 แถม 1 ไปเลยครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2566 โปรนี้ใช้ได้เฉพาะที่สาขาพระราม 2 เท่านั้นนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย